รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะฮะเราอยู่กับเกม Wild West Gold นะของค่าย PP SLOT อ่ะ วันนี้นะฮะผมก็จะมาซื้อ free spin ให้ทุกๆคนดูเลยนะ ในราคา โอ้โห หกพัน บาทมันสูงไปไหม ผมยังไม่สู้นะฮะ หกพัน บาท เดี๋ยวผม ผมมีเงินอยู่ เจ็ดพัน ผมขอซื้อในราคา สามพัน ก่อนแล้วกันเนาะ มันได้ตั้งสองครั้ง อย่างน้อยเราก็ มีเอาไว้หมุนอีก หนึ่งพันสองร้อย บาท ผมมี เจ็ดพันสองร้อย เดี๋ยวเรามาหมุนกันดูก่อนนะ กติกาของเกมนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกติกาก่อน ตัวนี้ก็เป็น Y แล้วก็การจ่ายรางวัลก็ประมาณนี้ ตัวนี้จะก็จะเป็น scatter นะฮะ อ่ะ ก็เล่นง่ายๆ สล็อตก็ไม่มีอะไรมากอยู่ดี ก็หมุนกันอย่างเดียวฮะ โอ้ อันนี้มันก็จะคูณให้เรานะฮะ scatter มาหนึ่งอัน โอ้โห มาทีละอันว่ะ ผมว่าคงต้องซื้อว่ะ ซื้อมาง่ายกว่านะ แล้วก็ โอกาสที่จะได้โบนัสมันก็มีเท่ากัน เกมนี้นี่คือ แตก แตกคือแตก คูณมาเยอะๆนี่คือสบาย นี่เบ็ดสูงนะฮะ สามสิบบาท นี่คูณสาม แต่ไม่มีอะไรไง ไม่ไหวแล้ว คงเพื่อนๆคงอยากเห็น free spin กันแล้วนะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว เดี๋ยวผมจะซื้อแล้วอีกนิดนึง หกพันห้าร้อย แล้วกัน เหลือเงินไว้ห้าร้อย เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยซื้อ เอาไว้ที่หลัง โอ้ย เฮ้ย เหลือไว้หกร้อยดีกว่า เผื่อมันได้ซื้ออีกนิดนึง นี่คูณสองครับผม อืม ค่อนข้างจะนิ่ง เฮ้ย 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 มาก่อนไหม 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 ไม่มา มา เดี๋ยวซื้อเลยแล้วกันมา สามพัน บาท ไปครับผม ซื้อ free spin กัน ไม่ต้องเล่นให้ลุ้น ซื้อเลย นี่ ซื้อได้นะ โบนัสก็ซื้อได้ ก็ได้แปดครั้ง ไปต่อเลยครับ มา นี่ฮะ มันจะล็อกไว้นะฮะเพื่อนๆ เราซื้อไป สามพัน บาทนะฮะ มาดูกันว่าโบนัสจะแตกไหม นี่ได้ครั้งแรกมา สามร้อย โอ้โห ไม่มีวายลงมาเลย ไม่ล็อกเลย ล็อกเยอะๆ มา โอ้โห ถ้าวายลงมาหมดนี่คือดีเลยนะเนี่ย วายลงมา วายวาย อื้อหือ ยังไง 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 ได้มาเท่าไหร่ นี่เมกาเพื่อนๆ เท่าไหร่เอ่ย หนึ่งพัน เออ ได้ free spin บวกอีกสี่อ่ะ โอ้โห แปด แปดบวกสี่ก็สิบสองครั้ง ได้ทั้งหมดสิบสองครั้ง สวยครับ นี่ซุปเปอร์มาอีก ได้เท่าไหร่เอ่ย หนึ่งพันหกร้อย เฮ้ย ได้กำไรง่ายๆเลยนะ ซื้อไป สามพัน กำไรมาแล้วเนี่ย สี่ห้าร้อย เฮ้ย เกมเนี้ยของ พี พี เนี่ยค่อนข้างจะคุ้มนะ เพราะว่าวายลงมามันล็อกเหมือนเกมแพนด้า นี่มาอีกแล้ว ห้าร้อยเจ็ดสิบบาท สี่พันไปแล้วกำไรพันสี่แล้วนะฮะ ล็อกมาอีก โอ้ยซุปเปอร์มาอีกแล้ว หืม รู้งี้ซื้อตั้งแต่แรกไม่หมุนให้เสียเวลาหรอก พันสี่มาอีกแล้ว โอ้โห มาอีกไหมมาอีกไหม ได้อีกไหม ได้เพิ่ม free spin ไหม เพิ่มมาเหอะ โอ้โห ไม่ได้ มาวายมาอีกแถวนึงครับผม สวย เหลืออีกสองครั้งนะฮะ โอ้วายมาสวยๆเลยแบบนี้ ซีเนีย อะไรเนี่ย อ่านว่าอะไรเนี่ย เท่าไหร่ สี่พันห้า โอ้โห ซื้อสามพัน ซื้อสามพัน มา มารัวๆ อันนี้อีกแล้ว สี่พันสองครับผม หมื่นห้าเข้าไปแล้วครับ เรียบร้อย คือมันล็อกสวยไง จังหวะมันล็อกสวยแล้ว คือหมุนยังไงก็ได้ นี่ หมื่นหกพันสี่ร้อยยี่สิบแปด บาทนะครับผม เอาละครับเพื่อนๆ ทุนมาเท่าไหร่เอ่ย ตอนแรก หกพัน บาท หกพัน เจ็ดพัน กำไรผมมา หมื่นสามพัน นะฮะ เดี๋ยวผมถอนหมดเลย ถอนกำไรหมดเลย หมื่นสามพัน นะฮะ เดี๋ยวไปถอนกันเลยครับผม